สวัสดีครับ ผมเจมส์นะครับจาก DIAMOND HEART วันนี้เรามาอยู่ในโปรแกรม Adobe After Effects นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาทำ motion graphic กันนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้การทำ text นะครับแล้วก็การ animation text กันนะครับ แบบง่ายๆนะครับ แบบพื้นฐานแล้วก็ทำความเข้าใจมันก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็สร้าง new composition นะ คลิกตรงนี้ก็ได้ new composition หรือไปที่แถบ composition new composition นะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาเป็นนี่เลยครับ 4K เลยแล้วกันครับ เพราะว่ามันเป็น text animation เนาะมันไม่ใหญ่มาก ต่อไปสร้าง solid ขึ้นมานะครับ เป็น background เนาะผมน่าจะใช้เป็น background สีนี้แล้วกันนะฮะ นี่นะครับ เกือบขาวนะครับ อันนี้เป็น background เฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรนะ ก็ล็อกไว้เหมือนเดิมครับ แล้วก็การสร้างเทคนะครับ เรามาดูที่ไอคอนตัวนี้นะครับ Type 2 ตรงนี้นะ คลิกได้เลย จริงๆ คลิกค้างไว้มันก็จะมีให้เลือกแบบแนวตั้งแนวนอนนะแล้วก็คลิกเข้าไปปึ๊บเอาเป็นอะไรดีครับ ชื่อช่องผมแล้วกันนะครับ DIAMOND HEART นะฮะ เราก็เลือกได้นะครับ แล้วจัดกลางมาหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถปรับแต่งนะครับ ผมจะใช้เป็นตัว Monster Rat นี่นะ ผมชอบเป็นของช่องเราเลย เป็นบอลแล้วกันนะครับ แล้วก็ปรับ scale size ขนาดก็ได้ สักประมาณนี้ ปรับสีได้เลยนะครับ คุณต้องการแบบไหนชอบสีอะไรเนาะประมาณนี้แล้วกันครับ เราคร่าวๆนะครับ เราจะมาดูการ animation นะครับ Text Animation นะครับ เราสามารถเข้าไปด้านในของ layer ของ Text ที่เราพิมพ์ไว้ได้นะ แล้วก็มาที่ Text นี่นะ มันจะมี Animate ตรงนี้อยู่นะฮะ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีอะไรนะครับ เราสามารถกดปุ่ม Add ตัวนี้ได้เลย ซึ่งค่ามันจะมีค่าต่างๆ ให้เราเลือกเล่นเลือกใช้ได้นะ เดี๋ยวเราจะเป็น position ละกันนะครับ ตำแหน่งเราจะได้เข้าใจง่ายนะครับ นี่นะครับเราจะได้คำว่า position มาใน animator 1 นี่นะฮะ เราสามารถปรับแต่งได้นะ เอาสักเป็นจากด้านบนแล้วกันครับ แล้วก็เลื่อนไปนะ ลองดูสักประมาณนะสัก-300นี่นะครับ ต่อไปนะครับให้เราไปเปิดที่นี่ครับ Lens Selector นะ1ของ Animation 1 นะ อันที่ 1 นี่ มันจะมีค่าตัวนี้อยู่ครับ นี่นะมันจะเริ่ม Animate แล้ว เราสามารถ Animate ค่านี้ก็ได้นะฮะ หรือเราจะ Animate ค่า Offset ก็ได้นะ และค่ะแล้วก็เปิดค่า advanced ออกมาหน่อยนะครับ เราดูที่ based on นะครับ เป็น character นะ มันก็จะมีเป็นแบบ เป็น word เป็น line นะครับ ก็คือเป็นถ้า character เนี่ยมันจะแบ่งเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวตัวเลยนะฮะ ถ้า word ก็จะเป็นคำนะ diamond คำหนึ่ง heart คำหนึ่งอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ line ก็จะเป็นแบบบรรทัดนะครับ เราไม่ต้องปรับแต่งอะไรนะครับ เรามาดูที่ค่า shape นะครับ มันเป็น shape รูปร่างการ animation นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลอง animation ตัวนี้ดู key ไว้ก่อนก็ได้นะครับ สมมติเรา key ที่ค่า offset นะ ตอนเลือกมาสัก1วิอะไรเงี้ยครับ ไป100นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ มันก็จะเป็น animation จากค่าของ position เราเนาะ โอเค เราก็อาจจะเปิด motion blur ขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันเปิดแล้วปุ๊บ เราก็จะดูนี่เห็นไหมเทคเราเริ่มเบลอแล้วนะฮะ ต่อไปนะ เดี๋ยวเราลองมาปรับ เดี๋ยวเรา กดตัว N นะครับ ปิดตัว ทำงานถึงแค่ตรงนี้ เราปรับแต่งค่าตัว นี่นะครับ ตัว shape ในรูปร่างในการ animation นะ มีหลายแบบ มี smooth มี ramp up นะ ลองดูก็ได้นี่นะครับ เราดูตัวอย่าง นี่นะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ดูเป็น ramp down อย่างนี้นะ จะเป็นtriangle นะ เป็นแบบสามเหลี่ยมนะ เห็นไหมเนี่ยจาก หรือเป็นround นะโค้งมนนะ โค้งมนปุ๊บปุ๊บเราลองดูได้นะครับ smooth เนี่ยนะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะใช้เป็น ramp up แล้วกันนะครับ easy high นะครับ ผมใส่ไป100เลย easy low ด้วย เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีการ smooth นะ แต่ว่ามันไม่ได้เริ่มที่ตัวแรกนะครับ เรามาดูที่ตัว offset นะ keyframe เราอะไปที่-100เลยก็ได้ นี่นะครับนี่เราก็จะได้แล้ว สวยๆเลยครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูตรงนี้ครับ randomize order ซึ่งเราสามารถให้มัน random ตัวลงมาก็ได้นะอย่างเงี้ยเส้นอยู่ไหม ยกตัวอย่างนะ พอคลิกไปมันก็จะไม่เรียงเป็นคำแล้ว นะฮะ แต่ว่าผมให้มันเป็น off ดีกว่านะครับผมให้มันลงเป็นมาอย่างนี้เลย พอเราได้ค่า animation แล้วใช่ไหมครับ เราก็ ปรับแต่งหรือทำ ต่างๆเพิ่มเติมได้นะ เช่น ตัวนี้ การ animation จะรูปร่างประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็เพิ่ม ค่าในการตกแต่งมันเพิ่ม เช่น ไปที่ add นะครับ property นะ เราไปที่ fill color นะฮะลองเปลี่ยน fill color นะครับมันจะเป็นสี มันจะเป็นสีแดงเห็นไหมครับ แต่ว่ามันยังอ้างอิงค่า animation อยู่นะฮะค่า animation ของ animator 1อยู่นะฮะ ก็คือถ้าเราเลื่อนไปอ่ะมันจะกลับไปเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมครับ มันยังอ้างอิงค่านี้อยู่เราก็สามารถกดเลือกสีที่เราต้องการได้ ผมจะเป็นสีนี้แล้วกันครับ เป็นสีม่วงๆนี่ครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนสีด้วยนะครับ อันนี้เรายังทำค่าของ Animator 1 อยู่นะ เราก็ add เพิ่มไปอีกนะฮะ add property นะ แล้วก็อาจจะเป็น ตัว blur ไหม ถ้าเราใส่เบลอนะครับเราอยากให้มันเบลอประมาณนี้เอาสัก 35 ก็ได้ครับ มันยังอ้างอิงค่า animation ของ Animator 1 อยู่นะฮะ ก็คือพอมันเป็นจุดเริ่มต้นเนี่ย มันก็จะหายเบลอเห็นไหม ปุ๊บนี่นะครับ เราก็จะได้ animation แล้ว เราก็อาจจะเพิ่มไปอีก เราเลือกได้นะครับว่าเราจะเพิ่มอะไรเป็น opacity opacity ครับ0ครับ ตอนเริ่มต้นคือ0เลย แล้วก็ animate ปุ๊บ แล้วค่อยโผล่ขึ้นมานะครับ มีทั้งเบลอมีทั้งสีนะครับ ดู นี่ครับ เราก็จะได้ animation text สวยๆ ไว้ใช้งานกันแล้วนะฮะ เราอาจจะปรับแต่งเพิ่มนะฮะ เช่นการ duplicate นะครับ การ copy นะ duplicate control D duplicate นะ ก็หรือเป็นที่ edit duplicate ก็ได้นะ เราอาจจะเพิ่ม อีกอันหนึ่งนะ เช่นไว้ตรงนี้ อาจจะตั้งชื่อใหม่ไปเลยก็ได้ครับ เป็น เดี๋ยวผมเปลี่ยนเทคก่อน อาจจะเป็นตัวเล็กก็ได้นะ เล็กๆ สัก 80 แล้วก็พิมพ์เพิ่มนะ นิ่ง and more อย่างนี้นะ เราผมก็ไม่รู้จะใส่อะไรนะ เราก็ลองใส่ดู ปรับสี จะเป็นสีกับมืดก็ได้นะ นี่ครับเราก็จะได้2แถวมาแล้ว เราอาจจะทำให้มัน delay กันนะครับ ก็ดึง แถบข้างบนออกมานะ สัก ประมาณนี้ นี่นะครับ แต่ว่าตัวล่างเนี่ย เราให้มาจากข้างล่าง เราก็แค่เข้าไปที่ ตัว property ของเราใน animator 1 นะ position นะครับ โทษทีครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเอามาไว้ข้างล่างแทน นอกจากไปข้างบนก็มาไว้ข้างล่างแทน เช่น เมื่อกี้ 300 แล้วก็ใช้ 300 เหมือนกันนะลองดูครับ นี่ครับ เราก็จะได้ animation แล้วอาจจะอ่านกันไปหน่อย delay Oof learning and more อย่างนี้นะ นี่ครับเราก็จะมี text animation สวยๆ ไว้ใช้งานแล้วง่ายๆนะครับ ครับสำหรับ Text Animation แบบ basic เลยนะครับ ง่ายๆ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เราสามารถ add ค่าต่างๆ เราที่เราต้องการเราอยากให้มัน animate แบบไหนอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดก็ได้นะ ไม่ใช่แค่ตำแหน่งอย่างเดียว ก็สามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแยกมาเรื่อยๆนะครับ แต่อันนี้จะให้เราเรียน basic กันไปก่อน ส่วน animate แบบอื่นท่าอื่นหรืออะไรอย่างอื่นเนี่ย เดี๋ยวจะมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะจบไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และสร้าง inspire ให้กับคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ